สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูอลงกตหรือครูไผ่นะครับ โอเคขอบคุณมากเลยนะครับนักเรียนแหมเสียงดังเหมือนเดิมเลยนะครับนี่นักเรียนเห็นไหมครูกำลังทำอะไรอยู่ครูปลูกผักชีทานเองนักเรียนนี่เดี๋ยวนี้นะครับนักเรียนครูไม่ต้องไปซื้ออาหารนอกบ้านแล้วครูปลูกผักสวนครัวทานเองเลยนี่วันนี้เห็นไหมครูปลูกผักชีอู้ต้นใหญ่เลยนะครับนักเรียนครูจะทำเมนูเด็ดครับนักเรียนอะไรรู้ไหมครับนักเรียนวันนี้ครูจะทำซุปเยื่อไผ่ใส่รากผักชีนะครับนักเรียนแล้วตามสูตรนะครับจะต้องใช้รากผักชี3รากครับนักเรียนนี่ครูมีอยู่แล้ว2รากนี่เห็นไหมครับนักเรียน2รากอู้ยาว หอมนะครับนักเรียนน่าทานมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวครูก็จะถอนต้นนี้นะครับเอารากมานะครับก็จะเป็นรากที่3ใช่ไหมนักเรียนแล้วก็จะเอามาใส่ในซุปเยื่อไผ่ใส่รากผักชีนั่นเองนะครับโอ้ยมันงั้นเดี๋ยวครูเอาไปถอนก่อนนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูถอนขึ้นก่อน โอ้โหนักเรียนดู โอ้รากยาวมากเลยหอมหอมนะครับน่าทานมากเลยเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในซุปนะครับเดี๋ยวครูล้างแป๊บนึงเดี๋ยวครูล้างแป๊บนึงนี่โอเคได้การแล้วนะครับ รากยาวเพราะฉะนั้นวันนี้ครูได้ รากที่3มาเรียบร้อยแล้วนักเรียนเดาได้หรือยังครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันครับเราจะเรียนเรื่องรากที่3นะครับนักเรียนงั้นเดี๋ยวครูขอตัดรากไปใส่ในนี่ครับครูเตรียมหม้อไว้แล้วไปใส่ในนี่ครับนี่เห็นไหมครับครูเตรียมหม้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปใส่ใน ซุปเห็ดเยื่อไผ่นะครับนักเรียนเดี๋ยวครูตัดก่อนนะครับ โอเคตั้งไฟรอนะครับเดี๋ยวเราเรียนเสร็จนะครับน่าจะเดือดพอดีเลยนะครับนักเรียนงั้นเดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนนะครับนักเรียนเรื่องรากที่3นะครับ วันนี้นะครับครูจะขอเริ่มด้วยคำคมก่อนเลยนะครับนักเรียนว่ายังไงนะครับ การหารากที่2ของ0และจำนวนจริงบวกใดๆ คือการหาจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้จำนวนจริงนั้นแล้วไซ อ่ การหารากที่3ของจำนวนจริงใดๆก็คือการหาจำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วได้จำนวนจริงนั้นเช่นกัน คมไหมครับนักเรียนบาดหูเลยใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างครับนักเรียนยกตัวอย่างหมายความว่ายังไงเช่นรากที่3ของ8นะครับก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วได้8นั่นเองนะครับเห็นไหมครับนักเรียนความหมายก็คล้ายๆกับรากที่2เลยนะครับไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ รากที่3ของ8นะครับ เพราะฉะนั้นคืออะไรครับจำนวนจริงใดที่ยกกำลัง3แล้วได้8ครับนักเรียนจำได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมครับ ก็คือ2นั่นเองนะครับนักเรียนแหมง่ายๆแค่นี้เองนะครับวิธีการหารากที่3นะครับไม่ยากเลยนะครับ งั้นเรามาดูบทนิยามกันเลยนะครับนักเรียน ให้ a แทนจำนวนจริงใดๆรากที่3หรือ cube root ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วได้ a เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับนักเรียนคล้ายๆกรณีที่2นะครับแต่ว่ามีเลข3อยู่ข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ เช่นนะครับ3เป็นรากที่3ของ27เนื่องจาก3ยกกำลัง3มันเท่ากับ27นั่นเองนะครับนักเรียนง่ายๆก็หามาว่า27เนี่ยจำนวนใดที่มันยกกำลัง3แล้วมันได้27เนาะนะครับก็คือรากที่3ของ27นั่นเองเราก็จะได้ว่ามันก็คือ3นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับอ่านว่ารากที่3ของ a หรือกรณที่3ของ a นั่นเองนะครับ ไม่เหมือนกับกรณที่2นะครับต้องมีเลข3มาตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากบทนิยามนะครับเราก็จะได้ว่า กรณที่3ของ a เมื่อยกกำลัง3แล้วก็จะได้เท่ากับ a นั่นเองนะครับโอ้ง่ายๆเลยนะครับนักเรียนโอ้โหไม่เห็นมีอะไรยากเลยนะครับเรื่องรากที่3นะครับมาดูตัวอย่างกันนักเรียนจงหาค่าของกรณที่3ของ64นะครับทำอย่างไรนะครับ นักเรียนก็เขียนเลยนะครับว่าเนื่องจากกรณที่3ของ64มันเท่ากับกรณที่3ของ4ยกกำลังอะไรครับ ยกกำลัง3ใช่ไหมครับเราก็เขียน64เนี่ยให้อยู่ในรูปของ4ยกกำลัง3ได้ถูกไหมครับนักเรียนเขียนได้แบบนี้แล้วนะครับนักเรียนสามารถที่จะถอดเครื่องหมายกรณที่3ออกได้เลยนะครับโดยเอาเลขชี้กำลัง3นี้ออกไปด้วยก็จะได้ออกมาเป็น4นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็ตอบได้แล้วนะครับว่าจะได้กรณที่3ของ64ก็คือ4นั่นเองนะครับโอ้ง่ายจังเลยนะครับนักเรียนไม่มีอะไรยากเลยนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งจงหาค่าของกรณที่3ของ 0.001 มาแล้วทศนิยมมาอีกแล้ว แต่ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัว เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับนักเรียนเรื่องการคูณทศนิยม เรียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยนักเรียน เราก็เขียนเลยนะครับว่าเนื่องจากกรณที่3ของ 0.001 นะครับ เท่ากับ กรณที่3ของอะไรครับ 0.1 ยกกำลัง3นั่นเองนะครับ เพราะว่า 0.1 เมื่อมันคูณ 0.1 กับ 0.1 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 0.001 นั่นเองนะครับ เมื่อเขียนแบบนี้แล้วเราก็ถอดเครื่องหมายกรณที่3ออกนะครับ ก็จะได้เป็น 0.1 นะครับ ก็จะได้ว่ากรณที่3ของ 0.001 เท่ากับ 0.1 นั่นเอง เห็นไหมครับ ทศนิยมมาไม่กลัวนะครับ เราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้เหมือนกันครับ ไปตัวอย่างต่อไปครับนักเรียน จงหาค่าของกรณที่3ของเศษ8ส่วน27 เป็นเศษส่วนมาอีกแล้ว แต่ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัวเหมือนกันนะครับ เรื่องการคูณเศษส่วนเราก็เรียนมาแล้วตั้งแต่ม.1 เลยนะครับ ไม่ได้ยากเลย โอ้ยากตรงไหนนะครับ เนื่องจากกรณที่3ของเศษ8ส่วน27นะครับ เขียนแบบนี้ได้ไหม ได้ใช่ไหมครับนักเรียน8ส่วน27ก็คือ2ส่วน3คูณ2ส่วน3คูณ2ส่วน3เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย3ตัวคูณกัน เราก็เขียนแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ โอ้ ได้รูปนี้ก็สบายแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดเครื่องหมายกรณออกได้นะครับ ได้ออกมาเป็นเศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกรณที่3ของเศษ8ส่วน27ตอบเท่าไหร่ครับนักเรียน ก็ได้เท่ากับเศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับ โอ้ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับนักเรียน โอ้ เห็นมีอะไรยากเลยนะครับเรื่องรากที่3นะครับ มาอีกตัวอย่างหนึ่ง จงหาค่าของกรณที่3ของลบ27ครับนักเรียน โอ้นักเรียนโห่ร้องอะไรกันครับนักเรียน ตื่นเต้นตกใจอะไรกันครับ มีอะไรเกิดอะไรขึ้นกันนักเรียน อ๋อ ทำไมใต้เครื่องหมายกรณถึงเป็นจำนวนลบใช่ไหมครับ เราจะมาหารากของจำนวนลบได้ยังไงใช่ไหมครับ อ้าว ทำไมจะไม่ได้เลยนักเรียน นี่ลองดู มันจะไม่ได้ได้ยังไงนะครับ นักเรียนก็เขียนเลย เนื่องจากกรณที่3ของลบ27ใช่ไหมครับ นักเรียนก็เขียนแบบนี้สิใช่ไหมครับ กรณที่3ของลบ3ยกกำลัง3ไงนักเรียน เพราะว่าลบ3นะครับ เมื่อยกกำลัง3แล้วมันได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ลบ27ถูกไหมนักเรียน เห็นยากเลยใช่ไหมครับเมื่อลบ3มันคูณกัน3ตัวใช่ไหมครับมันออกมามันก็จะยังเป็นค่าลบนะครับเราก็จะได้คำตอบออกมาว่ามันก็คือลบ3นั่นเองนะครับก็ตอบได้แล้วแค่นี้เองไม่เห็นยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนอ๋อนักเรียนตกใจใช่ไหมครับที่เห็นเครื่องหมายลบอยู่ใต้เครื่องหมายกรณที่3นะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายกรณที่3สามารถที่จะเป็นลบข้างในได้นักเรียนใช่ไหมครับก็อย่างที่เราทำนี้เลยแต่ถ้าเป็นกรณที่2เป็นกรณที่2เป็นไงครับนักเรียนจะยังทำไม่ได้ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนเรียนสูงขึ้นไปนักเรียนจะทำได้แต่ตอนนี้เนี่ยอย่าพึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นกรณที่3เนี่ยเป็นลบก็ไม่เป็นไรก็ทำได้ใช่ไหมครับนักเรียนเราก็เขียนออกมาเหมือนเดิมเลยนะครับคำตอบก็จะออกมาเป็นลบ3นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหารากที่3ของจำนวนลบได้ครับนักเรียนไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องโห่ร้องนะครับเพราะฉะนั้น โอเคนะครับเราก็จะได้คำตอบว่าเท่ากับลบ3นั่นเองครับ
Wow.
ว้าวแล้วนะครับโอเคครับสุดท้ายแล้ว จงหารากที่3ของ18คราวนี้ทำยังไงเอ๊ะทำยังไงดีนะครับเอ๊ะแต่ว่า มันไม่มีจำนวนเต็มใดที่ยกกำลัง3เนี่ยมันได้18ใช่ไหมนักเรียนที่เราท่องสูตรคูณมาที่เราเคยเรียนเคยคูณไม่มีนี่นักเรียนเพราะว่า2ยกกำลัง3มันคือ8ใช่ไหมครับแล้วก็3ยกกำลัง3มันก็ได้27ถูกไหมนักเรียนซึ่งก็ไม่มีจำนวนเต็มใดที่มันยกกำลัง3แล้วมันได้18แล้วใช่ไหมครับอย่างนี้ทำยังไงดีนะนักเรียนเอ๊ะแล้วจะแยกอะไรออกมายังไง ก็ไม่เป็นไรนะครับนักเรียนถ้าแยกไม่ได้ก็นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายกรณที่3ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นกรณที่3ของ18เป็นรากที่3ของ18แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปลำบากลำบนนะครับไม่ต้องไปเขียนให้อยู่ในรูปการคูณอะไรใดๆก็ถ้าเกิดมันไม่มีจำนวนเต็มที่มันยกกำลัง3แล้วได้เท่ากับ18ก็เขียนแบบนี้ได้นะครับครูก็ไม่ว่าอะไรนะครับแค่นี้เองนะครับนักเรียนเห็นไหมครับง่ายไหมครับนักเรียนง่ายจังเลยนะครับเรื่องรากที่3ไม่มีอะไรยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนลองทำดูด้วยตัวเองครับ4ข้อนะครับนักเรียนง่ายๆนะครับไม่ยากเลยครับนักเรียนกด pause นะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วมากด play กันครับ เป็นไงครับนักเรียน ง่ายนะครับโอ้สบายมากหมูๆเลยนะครับแต่ละข้อนะครับไม่ยากเลยมาดูคำตอบกันครับนักเรียนข้อที่1ก็ต้องได้ออกมาเป็นลบ2ใช่ไหมครับนักเรียนเพราะว่าลบ2ยกกำลัง3มันก็จะได้เป็นลบ8นั่นเองนะครับข้อ2ทศนิยมมากลัวไหมไม่กลัวไม่กลัวทำได้เหมือนกันนะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 0.3 นะครับเพราะว่า 0.3 ยกกำลัง3ก็จะได้ออกมาเป็น 0.027 นั่นเองนะครับ ข้อที่3เศษส่วนโอ้สบายมากหมูหมูนะครับเรียนมาหมดแล้วนะครับนักเรียนคำตอบออกมาก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน4นะครับเพราะว่าเศษ1ส่วน4คูณเศษ1ส่วน4คูณเศษ1ส่วน4ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ1ส่วน64นั่นเองนะครับ ข้อที่4นะครับกรณที่3ของลบ125เห็นไหมครับใต้กรณที่3ใต้เครื่องหมายกรณที่3เป็นลบได้ก็ไม่เห็นน่ากลัวอะไรไม่เห็นจะต้องตกใจอะไรใช่ไหมครับออกมาเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนลบ5นั่นเองใช่ไหมครับลบ5ยกกำลัง3มันก็ได้ลบ125นั่นเองนะครับไม่เห็นยากเลยนะครับโอ้เป็นไงครับนักเรียนง่ายแค่นี้เองนะครับโอ้เรื่องของรากที่3นะครับไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ สรุปกันเลยนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นนะครับบทนิยามนะครับให้ a แทนจำนวนจริงใดๆรากที่3หรือ cube root นะครับของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วได้ a นะครับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับอ่านว่ารากที่3ของ a หรือกรณที่3ของ a นะครับนักเรียนแล้วจากนิยามนะครับเราก็จะได้ว่ากรณที่3ของ a เมื่อยกกำลัง3แล้วนะครับก็จะได้ a นั่นเองนะครับ อ้าวเสร็จพอดีเลยนักเรียนซุปเยื่อไผ่ใส่รากผักชีของครูนี่ ร้อนๆเลยนะครับมีควันฉุยเลยนะครับเดี๋ยวครูก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับเทลงไป หอมมากเลยนักเรียนหอมรากผักชีนะครับโอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องขอชิมหน่อยนะครับครูขอนี่นะครับครูขอตักนะครับนี่ตักออกมานะครับนี่ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยดูซิว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับตักออกมาเลย หอมหอมนักเรียนกลิ่นรากผักชีนะ น่าทานมากเลยครับนักเรียนขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยนะ วิเศษมากเลยนักเรียนอร่อยอร่อยใช่ไหมครับฝีมือเราทำเองกับมือเลยนะครับแหม ข้าวสวยก็สุกพอดีเลยนักเรียนไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวครูขอตัวนะครับขอไปรับประทานซุปเยื่อไผ่ใส่รากผักชีของครูก่อนนะครับน่าทานเหลือเกินนะครับนักเรียนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย